ผมสงสัยว่านี่คือ ประดู่ป่าหรือประดู่กิ่งอ่อน สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติ จะชวนพี่น้องมา ดู เพื่อให้รู้ว่า นี่คือประดู่ป่าหรือประดู่กิ่งอ่อน ตอนที่ผมซื้อมานี่ ผมบอกเอ่อเขาบอกว่าเป็นประดู่ป่าแต่ว่าเวลาผมปลูกเนี่ย มันสูงชะลูดเร็วมาก เนี่ยดูสิครับ เขาสูงชะลูดเร็วมาก แล้วก็เวลาเขา แตกกิ่ง เนี่ยเห็นไหมครับกิ่งเขาเนี่ย บางทีต้นต้นกระโดงของเขาเนี่ยก็ยัง อ่อนมาแบบนี้ โน้มโน้มลงถึงดินแบบนี้ก็มีนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาสูงชะลูดแบบนี้นี่คือผมปลูกบนคันสะซึ่งเป็นดินเหนียว นะครับปลูกแล้วก็ ตรงนี้ ปลูกปี หกห้า ปีนี้ก็หกแปด หกหก หกเจ็ด หกแปดก็สามปีแล้วนะครับก็ โตเร็วมากโตเร็วจนผมตกใจว่าเอ๊ะตกลงเขาเป็นประดู่อะไรกันแน่ เขาชอบโน้มเอียงมาแบบนี้เพื่อนๆครับให้ดูให้ดูใบ ให้ดูใบของเขา นะครับเผื่อเพื่อนๆรู้และเข้าใจว่านี่คือประดู่อะไร นะครับนี่คือ ใบของเขา ด้านหลังของใบก็จะเป็น อ่าเป็นขาวๆแบบนี้ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะมันๆนิดหน่อย นะครับก็เดี๋ยวไปดูต้น ต้นจะออกสีน้ำตาลนะครับเป็นต้นออกสีน้ำตาลน้ำตาล นะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลดูจากต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้เห็นชัดชัดกว่าตรงนั้นมัน ที่มันเอียง นี่ครับต้นเขาจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ นะครับนี่คือสามปี ปลูกพร้อมๆกัน ปลูกบนคันสะพร้อมๆกัน ดูนะครับดูกิ่งเขา แต่ว่า นี่คือช่วงที่เขายังอ่อนอยู่ ช่วงที่เขาอ่อนอยู่เขาก็จะโน้มมาแบบนี้ แต่พอสักพัก พอ เขาเริ่มแข็งแรงเริ่มเริ่มเริ่มแข็งนะครับ จากที่เขาอ่อนโน้มลงเนี่ยเขาก็จะค่อยๆดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นตรง ตรงเลยเหมือนกับต้นนี้ นะครับต้นนี้ ปีที่แล้วเขาก็ อ่อนแบบเนี้ย โน้มลงมาถึงดินเลยนะครับปีที่แล้วต้นนี้ เขาโน้มมาถึงดินเลยนะครับผมไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ แต่พอปีนี้ต้นเขาแข็งแรงขึ้นเขาก็งอนะครับจากตอนแรกที่เขา อ่อนลงแบบนี้ นะครับจากที่เขาอ่อนลงแบบนี้พอต้นเขาโตขึ้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยเขาก็จะงอจนตรงแบบนี้ นะครับ มีนกมาทำมาทำรังอยู่แล้วเนี่ย นะครับก็เป็นธรรมชาติระบบนิเวศก็จะตามมาแค่ปลูกต้นไม้ระบบนิเวศก็จะตามมานะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่พอให้ให้ ความรู้ ได้ว่านี่คือต้นประดู่อะไร ประดู่ป่าหรือประดู่กิ่งอ่อนนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นประดู่ป่าหรือประดู่กิ่งอ่อน ผมก็โอเคทั้งนั้นเพราะมันคือต้นไม้ที่ผมตั้งใจจะปลูกอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆที่พอมีความรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะครับ คนที่ปลูกต้นไม้ พี่น้องครับ เนี่ยฮะ ปลูกต้นไม้ แล้วจะไปไหนล่ะ มันมีความสุข ดูสิครับสามปีมีป่าแล้ว นะครับ สามปีมีป่าแล้วจะเอายังไงอีกล่ะ นะครับนี่คือปลูกสามปี หรือเป็นเพราะว่าผมปลูกถี่เกินไปนะครับระยะก็ คร่าวๆก็ประมาณหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับผมปลูกถี่ๆเลยนะครับเพราะว่า ปลูกตอนที่ปลูกถี่ๆเพราะว่ากันเขา เขาตายนะครับเพราะว่า ตอนที่ปลูก เจ้าของไม่ได้อยู่ดูแลปลูกไว้แล้ว ปลูกแล้วก็หันหลังเลยนะครับปลูกบนคันสะแล้วก็หันหลังเลย ผมก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพตามปกติ กลัวเขามีปัญหาก็เลยปลูกถี่เขาไว้ก่อนนะครับพอ เขาโตขึ้น โอ้โหรอดทุกต้นเลยพี่น้องครับมีความสุขมากนะครับเพื่อนๆมีความสุขแบบผมไหมครับคนที่ปลูกต้นไม้ ลองแชร์ประสบการณ์กันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ